กราบสวัสดีครับ พระธรรมวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง พระนางยโสธราเถรี ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้ทูลลาปรินิพพาน จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏ เล่มที่ เจ็ดสิบสอง พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย อปทาน เล่มที่ เก้า หน้าที่ หกร้อยสี่สิบ ข้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ยโสธราเถรีอปทานที่ แปด ว่าด้วยบุพจริยาของพระยโสธราเถรี ดิฉันมีฤทธิ์มาก มีปัญญามาก มีภิกษุณี หนึ่งพันหนึ่งร้อย องค์ เป็นบริวาร เข้าไปเฝ้าพระสัมพุทธเจ้า ถวายอภิวาทแล้ว เห็นลายลักษณ์กงจักรของพระศาสดา แล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนหนึ่ง ได้กราบทูลว่า หม่อมฉันมีอายุ เจ็ดสิบหก ปี ล่วงเข้าปัจฉิมวัยแล้ว ถึงความเป็นผู้มีกายเงื้อมลงแล้ว ขอกราบทูลลาพระมหามุนี หม่อมฉันมีวัยแก่ มีชีวิตน้อย จักละพระองค์ไป มีที่พึ่งของตนได้ทำแล้ว มีมรณะใกล้เข้ามาในวัยหลัง ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า หม่อมฉันจะถึงความดับในคืนวันนี้ ชาติ ชรา พยาธิ และมรณะมิได้มี จะไปสู่นิพพานที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นบุรีอันไม่มีความแก่ ความตาย และความไม่มีภัย ตั้งแต่ข้าพระองค์เป็นบริษัทเข้าเฝ้าพระองค์อยู่ รู้จักความผิด ขอประทานโทษณที่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า หม่อมฉันขอกราบทูลว่า เมื่อหม่อมฉันท่องเที่ยวไปในสงสาร หากมีความพลั้งพลาดในพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานโทษแก่หม่อมฉันเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนผู้ปฏิบัติตามคำสอนของเรา ท่านจงแสดงฤทธิ์และตัดความสงสัยของบริษัททั้งปวงในศาสนาเถิด พระยโสธราเถรีกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า หม่อมฉันชื่อยโสธรา เป็นประชาบดีของพระองค์เมื่อยังทรงครองอาคารวิสัย เกิดในสกุล ศากยะ ตั้งอยู่ในองคสมบัติ ข้าแต่พระมุนีมหาวีรเจ้า ขอพระองค์พึงทรงระลึกถึงกุศลกรรมเก่าของหม่อมฉันเถิด ข้าแต่พระมหาวีรเจ้า หม่อมฉันสั่งสมบุญไว้เพื่อประโยชน์แก่พระองค์ ข้าแต่พระมหาวีรเจ้า หม่อมฉันงดเว้นอนาจารในสถานที่ไม่ควร แม้นชีวิตก็ยอมสละเพื่อประโยชน์แก่พระองค์ได้ ข้าแต่พระมหามุนี พระองค์ประทานหม่อมฉันเพื่อให้เป็นภรรยาผู้อื่นหลายพันโกฏิกัป ก็เพื่อประโยชน์แก่พระองค์ หม่อมฉันมิได้เสียใจในเรื่องนั้นเลย ข้าแต่พระมหามุนี พระองค์ประทานหม่อมฉันเพื่ออุปการะหลายพันโกฏิเพื่อประโยชน์แก่พระองค์ หม่อมฉันมิได้เสียใจในเรื่องนั้น พระองค์ตรัสบอกหม่อมฉันว่า เราย่อมให้ทานกับพวกยากจน เมื่อเราให้ทานอันอุดม เราย่อมไม่เห็นหม่อมฉันเสียใจ ข้าแต่พระมหาวีระ หม่อมฉันยอมรับทุกข์มากมาย หลายอย่างจนนับไม่ถ้วน ในสงสารเป็นอเนก เพื่อประโยชน์แก่พระองค์ ข้าแต่พระมหามุนี หม่อมฉันได้รับสุข ย่อมอนุโมทนา และในคราวที่ได้รับทุกข์ก็ไม่เสียใจ เป็นผู้ยินดีแล้วในที่ทุกแห่งเพื่อประโยชน์แก่พระองค์ ข้าแต่พระมหามุนี พระสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโดยบรรดาอันสมควร เสวยสุขและทุกข์แล้ว ได้บรรลุซึ่งพระโพธิญาณ หม่อมฉันได้ร่วมมาเป็นอันมากกับพระสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม ผู้เป็นนายกของโลก เป็นเทพผู้ประเสริฐ พระองค์ก็ได้ร่วมมาเป็นอันมากกับพระสัมพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆ ผู้เป็นนาถะของโลก ข้าแต่พระมหามุนี อธิการของหม่อมฉันมีมาก เพื่อประโยชน์แก่พระองค์ หม่อมฉันเมื่อแสวงหาพุทธธรรมอยู่ ก็ได้เป็นบริจาริกาผู้รับใช้พระองค์ในสี่อสงไขยแสนกัป พระมหาวีระเจ้าพระนามวทีปังกร ผู้เป็นนายกของโลก เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ประชาชนในปัจจันตประเทศ มีใจยินดี นิมนต์พระตถาคตเจ้าแล้ว ช่วยกันแผ้วถางหนทางสำหรับเป็นที่เสด็จพระพุทธดำเนิน ณ กาลครั้งนั้น พระองค์เป็นพราหมณ์ นามว่าสุเมธะ ตกแต่งหนทางยาว เพื่อพระสุคตเจ้าผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวง หม่อมฉันมีสมภพในสกุลพราหมณ์ เป็นหญิงสาวมีนามว่าสุมิตา เข้าไปสู่สมาคม ถือดอกบัวไปแปดกำเพื่อบูชาพระศาสดา แต่ได้ถวายพระองค์ผู้เป็นฤาษีอุดมในท่ามกลางประชุมชน ครั้นนั้นหม่อมฉันได้เห็นพระองค์ประกอบสุภกิจอยู่นาน มีความกรุณา เมื่อฤาษีนั้นเดินเลยไปแล้ว ยังดึงใจหม่อมฉันให้นิยม จึงได้สำคัญว่าชีวิตของเรามีผล ครั้นนั้นหม่อมฉันเห็นความพยายามของพระองค์นั้นมีผล จึงได้ถวายดอกบัวแก่พระองค์ผู้เป็นฤาษี ด้วยบุญที่ทำมาก่อน แม้นจิตของหม่อมฉันเลื่อมใสในพระสัมพุทธเจ้า หม่อมฉันยังเลื่อมใสในพระองค์ผู้เป็นฤาษีมีมนัสสูง มิได้เห็นสิ่งอื่นที่ควรถวาย จึงได้ถวายดอกบัวแก่พระองค์ผู้เป็นฤาษี พร้อมด้วยกล่าวว่า ข้าแต่พระฤาษี ดอกบัวห้ากำจงมีแก่ท่าน ดอกบัวสามกำจงมีแก่ดิฉัน ข้าแต่ท่านพระฤาษี ดอกบัวเหล่านั้นจงมีเสมือนกับด้วยท่านนั้น เพื่อประโยชน์แก่โพธิญาณของท่าน เนื้อความจากพุทธจริยา พระองค์ทรงปลอบพระนางยโสธราด้วยพระพุทธดำรัสอันอ่อนโยนว่า ยโสธราเอ่ย พวกเราทั้งหลายเหมือนเนื้อที่ติดบ่วง หรือนกที่หมกตัวอยู่ในกรง ตถาคตได้ทำลายบ่วงและกรงออกไปก่อน หาใช่เพียงเพื่อเอาตัวรอดเพียงคนเดียวไม่ เมื่อตถาคตหลุดพ้นแล้ว จึงได้นำกำลังมาช่วยพวกเราทั้งหลาย กำลังของเราคือทศพลญาณ อันมีอำนาจบันดาลให้ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของเรา หลุดพ้นจากบ่วงและกรงเช่นเดียวกับเรา บุคคลจะมีความสุขเต็มที่ก็เพราะเป็นอิสระปราศจากเครื่องผูกพันเที่ยวไปตามปรารถนาเหมือนเนื้อในป่าที่ไม่ติดบ่วง ด้วยประการฉะนี้ ความทุกข์ทั้งปวงก็จะหลุดร่วงไปเอง ยโสธราเอ่ย หกปีที่เราจากไป ไปเพื่อประโยชน์ของเธอ ของพระประยุรญาติ และของชาวโลกทั้งมวล บัดนี้เราได้ค้นพบสิ่งที่เราปรารถนาแล้ว และได้นำมาฝาก สิ่งนี้คืออมตะธรรม อันบุคคลผู้ดื่มแล้วไม่ต้องเกิด แก่ เจ็บ ตาย อีกต่อไป ยโสธรา เราได้รู้แจ้งแล้วว่า ความสุขอันเป็นโลกีทั้งมวล มีที่สุดเป็นทุกข์ นันทิราคะ คือความกำหนัด อาศัยความเพลิดเพลินทั้งมวล มีที่สุดเป็นความเศร้า ความพอใจในภพทั้งปวง เป็นการร่านไปในหลุมฐานเพลิงอันลุกโพลง ความสงบเยือกเย็นอันปราศจากกิเลสเหล่านั้น คือรางวัลอันประเสริฐที่มนุษย์ควรขึ้นให้ถึง ยโสธราเอ่ย ไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบ ไม่มีความสงบใดเสมอด้วยพระนิพพาน การดับกิเลสทั้งปวง ยโสธราเถรีอปทานที่แปดจบ กราบอนุโมทนาสาธุด้วยครับ ธรรมะสวัสดี ธรรมะรักษา พระธรรมคุ้มครองท่านนะครับ